สวัสดีครับผมโอมนะครับจากช่อง Honda Used Car Thailand นะครับรถมือ 2 ขายผ่านศูนย์ Honda นะครับวันนี้นะครับมีรถ Accord นะครับ Gen 10 นะครับโฉมปัจจุบันมาแนะนำนะครับคันนี้จะเป็น Accord 1.5 EL นะครับปี 2019 สีขาวนะครับมือเดียวไมล์น้อยนะครับ ชุดแต่ง Modulo รอบคันราคานะครับอยู่ที่ 1,220,000 บาท แล้วก็ที่สำคัญไม่ต้องดาวน์นะครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็มเดี๋ยวตามมาชมรถเลยครับ ครับสำหรับคันนี้นะครับลูกค้าท่านเดิมเนี่ยเขา ใส่ชุดแต่ง Modulo นะครับอันนี้เป็นของแท้นะครับรอบคันเลยนะครับมูลค่าก็ หลายหมื่นบาทนะครับ สวยลงตัวนะครับแล้วก็ ติดตั้งนะครับเปลี่ยนล้อแม็กนะครับขอบ 18 สภาพใหม่มากๆนะครับคันนี้ ซื้อไปไม่ต้องแต่งไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะรถสวยอยู่แล้วนะครับคันนี้ 1.5 EL นะครับตัวเทอร์โบนะครับ ก็เป็นโฉมปัจจุบันนะครับรุ่นนี้ นะครับจะให้ดู รอบคันเลยนะครับของแท้ หาอยู่ก็เข้ามาชมได้ที่โชว์รูมสมิธฮอนด้านะครับพัฒนาการ ก็รถใหม่นะครับทั้งศูนย์บริการตรวจเช็คแล้วนะครับรถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับ พอดีที่โอมเนี่ยเขาเป็นเจ้าของเดียวกับ Millennium Auto นะครับก็ได้ turn รถ BM ปานะครับ <coughs> ลูกค้าไปจะออก BM ป้ายแดงนะฮะ ข้างหลังก็ใหม่มากๆนะครับ ข้อดีนะครับก็คือไม่ต้องดาวจัดได้เต็มนะครับทุกคัน ออกรถก็ลูกค้าจ่ายแค่ค่าประกันค่าโอนเท่านั้นนะครับ น้ำมันก็รองรับได้ถึง E85 นะครับตัวเทอร์โบรุ่นนี้ ด้านหลังนะครับ เหมือนเดิมนะครับ Accord ก็กล้องมองหลังเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้สามารถพับปรับเบาะได้นะครับ เราสามารถผลักเบาะไปได้นะครับเวลาใส่ของยาวๆนะครับ กล้องหลังมีครบสีขาวมุกนะครับคันนี้ ใหม่มากๆเลยนะครับใกล้เคียงป้ายแดงนะครับอันนี้เป็น walk away lock นะครับพอออกห่างจากตัวรถเนี่ยรถเขาจะล็อกให้เลยนะครับ เดี๋ยวดูต่อนะครับ ฝั่งคนขับกันบ้างผมสตาร์ทรถให้ดูนะครับคันนี้ เขาพับกระจกให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูภายในนะครับ ตัวเบาะอันนี้นะครับ มีดันหลังด้วยนะครับ Memory Seat 2 ตำแหน่งนะครับกระจกเป็นออโต้คู่หน้า มี Lane Watch ด้านข้างนะครับ ผมสตาร์ทรถให้ดูครับ จะบอกว่าโฉมเนี้ยมีเข้ามา 2 คันเลยนะครับราคาเท่ากัน สีขาวคันหนึ่งแล้วก็สีดำคันหนึ่งนะครับ ใครหาสีขาวสีดำอยู่เข้ามาชมได้เลย ขวามือมี cruise control นะครับพวก paddle shift มี มาอยู่ 32,127 กิโลนะครับ สภาพใหม่ใกล้เคียงป้ายแดงเลยนะ มีโหมดสปอร์ต Econ ก็มีเบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮมีครบนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ตัวหน้าจอตัวนี้นะครับ สามารถ รองรับ Apple CarPlay ได้นะครับ กล้องถอยมีครบ เดี๋ยวเรามาดูอัตราการกินน้ำมันกันดีกว่า ว่า กินน้ำมันกิโลลิตรเนี่ยตัว Accord Turbo อันนี้นะครับ ระยะทางที่เขาวิ่งมานะครับ สูงสุดก็อยู่ที่ 14.9 นะครับ 14.9 กิโลเมตรต่อลิตร Accord ขึ้น 1,500 ถือว่าโอเคนะครับ รับได้เลยนะครับ ประหยัดอยู่ครับรุ่นนี้ เครื่องยนต์นะครับ 1.5 VTEC Turbo Earth Dream นะครับ คันนี้ใส่โช้ค H-Drive นะครับ สภาพสวยเลยนะครับคันนี้ ลูกค้ามั่นใจได้นะครับ ทางศูนย์ตรวจเช็คให้แล้วนะครับ ไม่มีชนมาแน่นอนนะครับรถทุกคันที่ขายผ่านศูนย์ Honda สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจ Accord 1.5 Turbo EL คันนี้นะครับ ปี 2019 เนี่ย ก็ติดต่อโอมได้ที่เบอร์ 0852221133 นะครับ Line ID จะเป็น Line แอดชื่อว่า @hondausedcar นะครับ รถคันนี้นะครับจอดอยู่ที่โชว์รูม Honda นะครับสาขาพัฒนาการนะครับ ตัวรถมีการตรวจเช็คมาให้แล้วนะครับ ลูกค้ามั่นใจได้นะครับ มีประกันศูนย์ต่อเนื่องเนี่ยยังเหลืออยู่นะครับ แล้วก็ราคาเนี่ย1,220,000เนี่ยจัดได้เต็มฟรีดาวน์นะครับ มี 2 คันนะสีขาวคันหนึ่งสีดำคันหนึ่ง สนใจสีไหนนะครับ ติดต่อโอมได้เลยนะครับเดี๋ยวโอมส่งรูปแล้วก็รายละเอียดให้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับ Accord สวยๆคันนี้นะครับ Gen 10 โฉมปัจจุบัน แล้วเจอกันคลิปหน้ามีรถอะไรสวยๆเข้ามาใหม่เนี่ยโอมรีบอัดให้ชมนะครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ